สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ทนายสมเกียรติแก่โพสต์ว่ามีพวกบ้าน้ำลาย ที่ไม่ใช่ทนาย ทำให้วงการทนายมัวหมอง เสื่อมเสียศักดิ์ศรี ทนายพูดถูกครับ อย่างทนายตั้ม ทนายคนแรกของจำเลยพล โดนพวกยูทูบเบอร์วงแหวนรอบนอกลากมาด่าซะยับเยิน ยูทูบเบอร์ของจำเลยพล กล่าวหาว่า FC จำเลยโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิทนาย10 ล้านบาท เมื่อทนายโชว์ statement อย่างละเอียดของบัญชีมูลนิธิ ก็ไม่พบตัวเลขเงิน10 ล้านดังกล่าว ล่าสุดทนายอนันต์ชัยออกมาพูดเรื่องที่ไม่รับทำคดีให้จำเลยพล พวกยูทูบเบอร์วงแหวนรอบนอกอย่างลาเต้ก็ไลฟ์สดด่าทนายอนันต์อย่างหยาบคาย ช่องน้าชูออกมาไลฟ์สดขอให้ FC ส่งสัญญาณส้นตีนให้คนคนหนึ่ง น้าแกบอกว่า FC อย่าเอ่ยชื่อคนคนนั้น ซึ่งก็รู้ว่าแกหมายถึงใคร น้าชูแสดงออกผ่านไลฟ์สดไม่สมกับเป็นนายทหารเอาซะเลย ใช่หรือไม่ พฤติกรรมน่ารังเกียจมากใช่หรือไม่ ถ้าจะให้ผมลากไส้พวกวงแหวนรอบนอกที่ด่าทนายตั้ม ด่าทนายอนันต์ชัยมันคงยืดยาวกว่านี้เยอะ ไม่รู้ว่าที่ทนายสมเกียรติโพสต์แบบนี้ จะหมายถึงวงแหวนรอบนอก ที่กำลังทำให้วงการทนายเสื่อมเสียหรือเปล่าครับ ผู้พันชูน้าชูน้าเป็นชายชาติทหารจริงๆหรือครับ ไม่อยากจะเชื่อเลย น้าระดม FC ให้เข้ามาดูน้าไลฟ์แล้วบอกว่า FC อย่าเอ่ยชื่อนะ ขอให้ FC ช่วยกันให้ส้นตีนคนคนหนึ่ง น้าไลฟ์หลังจากที่ทนายอนันต์ชัยแถลงข่าวปฏิเสธไม่ทำคดีให้จำเลยพล ทำแบบนี้ไม่รู้สึกละอายบ้างหรอ มีหนำซ้ำ น้ายังมาไลฟ์นั่งร้องไห้ให้ FC ดูอีกบ้าเปล่านะ หรือว่าแก่แล้วก็งี้บ่อน้ำตาตื้นเหมือนตาชาญ หรือว่าติดเชื้อขี้แงจากจำเลยพล
กันนะเหมือนเถอะไม่ได้แดกกูหรอกกูรู้ทันเกมของพวกมึงแล้วสบายสบายไม่ได้แดกกูหรอกพี่น้องครับเอ้าขออนุญาตครับพี่น้องฟังนะ น้องแก้วด้วยนะพี่น้องที่อยู่ในนี้ทั้งหมด524คนณขณะนี้ ฟังให้ดีนะครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยชื่อนะเราไม่เอ่ยชื่อใครนะครับพี่น้องอยากแจกส้นตีนใครขอ3อันรัวๆไปเลย เก็บเอาไว้ในใจนะครับไม่ต้องบอกชื่ออะไรครับพี่น้องอยากแจกส้นตีนเอาส้นตีนไปเลยครับพี่น้องครับรัวๆไปเลยรัวๆไปเลยรัวๆไปรัวๆไปเอาขอส้นตีนขอส้นตีนครับเอาส้นตีนมารัวๆรัวๆขอส้นตีนไปครับ รัวไปเลยรัวครับเอาส้นตีนก่อนส้นตีนก่อนดอกไม้อย่าเพิ่งเอาส้นช่วงนี้เอาส้นตีนก่อนขอส้นตีนก่อนครับ <laughs> ขอส้นตีนก่อนรัวรัวไปก่อนครับ รัวไปเลยรัวไปพี่น้องรัวเยอะๆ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 หาส้นตีนไม่เจอเอาหาส้นตีนก่อนเห็นไหม
นี่ก็คือไลฟ์จากน้าชูแต่แกก็ไม่ได้มาเอ่ยชื่อว่าแกหมายถึงใคร แต่เราก็พอจะรู้ว่าแกหมายถึงใครกันนะคะ ซึ่งแกก็บอกว่าไม่ให้เอ่ยชื่อแต่ให้เก็บไว้ในใจแล้วก็เอาส้นตีนให้3ส้นตีนเอาแบบรัวๆเป็นการปลุกระดม FC ส่วนโพสต์ของทนายสมเกียรตินั้นทนายสมเกียรติก็ได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า สุดท้ายเรื่องทนายเรื่องนายชัยพล ก็แค่เหยื่อของพวกบ้าน้ำลาย ที่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีและไม่รู้จักทนายอาชีพเลยแต่อาศัยสถานการณ์มาสร้างคอนเทนต์ สร้างชื่อเสียงจอมปลอมด่าว่ากระทบกระเทียบ จนวงการทนายในยุคนี้ต้องหม่นหมองเสื่อมเสียศักดิ์ศรีไม่มีความเป็นตัวของตัวเองมีการแบ่งเป็นทนายชื่อดังชื่อไม่ดังทนายส่วนกลางทนายภูธร เขาเรียนมาเหมือนกันแค่อยู่ต่างที่กัน ถามผมถามทนายทั่วประเทศว่า พวกเราจะเป็นกันแบบนี้ตามน้ำลายพวกบ้าๆกันหรือ สรุปทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะคนที่ไม่ใช่ทนายเลย และที่สำคัญเพราะพิษสงของโซเชียลต่างๆปลอด้วยความเคารพในวิชาชีพและทนายพี่น้องทุกท่าน หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ทางด้านของชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น บ้างก็บอกว่า ออกตัวขนาดนี้ลุงพวยจะไม่ให้มันเป็นทนายหลักให้เลยเหรอวันนี้ สงสารชิบหาย เหนื่อยจน หัวล้านแวบแวบวับวับ ไม่อยู่ในสายตาครับ ระดับซุปเปอร์สตาร์จำเลยพล ต้องเล่นของสูงเท่านั้น ไม่เจียม body ครับ ช่างเลือกนะไม่ดูสภาพในอดีตของตัวเองเลย เฝ้าหน้าบ้านก็แล้วซื้อของไปฝากลูกก็แล้ว ผัวยังไม่มอง ทนวยผู้อาภัพครับ อาภัพทั้งผม อาภัพทั้งงาน ทนายพูดผิดนะคะที่ว่าลุงคือเหยื่อลุงไม่ใช่เหยื่อค่ะ ลุงหัวหน้าแก๊งมะน้องมะเนงมะแลงมับ น่าสงสารแกค่ะจำเลยยังเมินแกคงเครียด ว่าแต่ว่าทนายคะ เรื่องกล่องดำว่าไงคะท่านทนาย ทนายใหญ่แห่งกกอก และเมื่อ3 วันก่อนนะคะคุณสันตติกุลยังได้มีการโพสต์ข้อความถึงมาเฟีย ลาเต้โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ไม่ใช่แค่18มงกุฎแต่เป็นมาเฟียด้วย ลาเต้ประกาศว่าใครก็ตามที่สนับสนุน น้าแต่น้าตายถือเป็นศัตรูกับลาเต้ ใครช่องไหนที่ไปสนับสนุนไอ้แต่หรือน้าตายช่องไหนก็ช่างที่เข้าไปให้การสนับสนุนถือว่าเป็นศัตรูของแฉยันเงา หรือมาดามลาเต้ ถือว่าคุณคือศัตรูตัวยงของมาดามลาเต้ประกาศไว้เลยนะคะ ประกาศอย่างเป็นทางการไว้ณตอนนี้เลย ต่อไปนี้ถ้าใครอยู่ข้างลุงป้า ยืนข้างมาดามลาเต้ แล้วไปสนับสนุนช่องไอ้เตน้าตายถือว่าประกาศตนเป็นศัตรูกับมาดามลาเต้ เพราะปากมันหมาจะซื้อสินค้าไปซื้อช่องอื่นอย่าซื้อช่องมันอย่าให้มันมีเงิน ทุกคนกรุณาไปถอนการติดตามมันเลยยกเลิกทั้งน้าตายน้าเตเลย น้าตายไปนั่งปั้นให้ยายสมควรร้องไห้ มีแผนอะไรหรือเปล่า อยากให้ตาชาญออกจากลุงป้าหรอ เอาสมองส่วนไหนคิด อย่างนี้เรียกลูกทรพีใส่ร้ายพ่อ FC ไปถอนยกเลิกติดตามเลยคนเลวแบบนี้ ลูกเฮีย เลวๆแบบนี้ มาดามลาเต้แม่ของทุกสถาบัน แม่ของจำเลยในคดีฆ่าเด็ก ไม่แปลกใจที่จำเลยชอบคบคนอย่างลาเต้ เพราะนิสัยนักเลงมาเฟียเหมือนกัน หรือไม่ ชอบโกหกสร้างเรื่องเหมือนกัน ชอบหลอกลวง FC เหมือนกันหรือไม่ และเป็นพวกที่มีคดีติดตัวเหมือนกันหรือไม่ หยุดสนับสนุนจำเลยคดีฆ่าเด็ก คดีน้องชมพู่บ้านกกอก มาดามลาเต้หลอกลวง FC